เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสาระแทบไม่มีจะกิน <laughs> เอาละทุกคนนะวันนี้นะครับเราอยู่กับผม JSL TV นะครับ แล้วก็ในตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับคอมพิวเตอร์ของผมนั่นเองนะครับ พอดีนะครับช่วงนี้นะครับมันเป็นหน้าร้อนนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ผมนะมันร้อนมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยไปซื้อตัวนี้มานะทุกคนนะครับ นี่ ซิลิโคนนะทุกคนก็คือจะมาทาซิลิโคนใหม่ตรง CPU นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะเป็น AMD นะทุกคนมันก็อาจจะร้อนๆนิดนึงหรือว่าไม่เกี่ยวไม่รู้นะก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อวาน render คลิปนะครับ ตอนช่วง บ่ายๆเนี่ยการ์ดจอCPU มันร้อน 91 องศาเลยทีเดียวเชียวนะครับ 91.8 องศานะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วนะครับ ก็เลยแบบซิลิโคนมันก็เก่าด้วย ปีกว่าๆแล้วเนาะไม่ได้อัปเกรดหรือว่าทาซิลิโคนเลยนะครับ ก็เลยซื้อซิลิโคนมา 1 อันเนาะ39 บาทนะครับ ก็เป็นยี่ห้อนี้นะไม่รู้ยี่ห้ออะไร ก็มาแกะกันเลยนะทุกคนนะครับ แล้วก็ อาจจะถ่ายคลิปยากนิดนึงนะ เพราะมันผมอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ แกะเองนะครับ ถ่ายเองเนาะ ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึง ก็ต้องเอาคอมลงไปข้างนอกก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการปรับเปลี่ยนเนาะ หรือว่าแกะออกมานั่นเอง อาจจะเป็นงานที่ละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับของที่มันเป็น CPU เนาะ เอาล่ะ แล้วก็ต้องถอดสายนะครับผม ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวก่อนถอดสายนะครับ ต้องถอดปลั๊กตรงนี้ก่อน นี่ โอเค แล้วก็จะเริ่มถอดสายข้างหลัง ก็ยังถอดให้หมดเลยนะ ถ้าถอดไม่หมดเราก็จะเอาแบบคอมลงไปข้างนอกไม่ได้นะครับ โอเค ไหนที่เราไม่ใช้งานเราก็ถอดหมดเลย นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกไปข้างนอกนะครับ แต่ก่อนจะยกไปแล้วก็ แกะกระจกข้างก่อนก็ได้นะ เพราะมันก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับ เราก็แกะกระจกข้างรอไปเลยนะครับ กระจกข้างตรงนี้ นี่ สบาย ชิวๆ นี่ แต่ต้องระวังมันร่วงด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะ แตกนะทุกคน แตกนะยุ่งนะทุกคน โอเค ประมาณนี้ น็อตก็4ตัว สบายสบายชิวๆอ่ะ แล้วก็เอาไปไว้ข้างนอก แบบตรงเก้าอี้ตรงนี้ก็ได้ โอเค อันนี้ก็คือหน้าตาคอมพิวเตอร์ผมนะ ก็เป็นสเปคแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรแรงนะทุกคน ก็ปกตินะครับ ไว้เล่น Minecraft ปกติทั่วไปนะ ก็ ฝุ่นเต็มเลยนะ <laughs> ฝุ่นเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปปัดฝุ่นกันด้วยนะครับ แล้วก็จะทาตัวซิลิโคนตรงนี้ใหม่นะ ซิลิโคนของ CPU ตรงนี้ใหม่นะครับ นี่ใหม่แล้วก็ ตรงนี้ก็จะไม่ทานะ ของการ์ดจอผมจะไม่แกะนะขี้เกียจนะครับ มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ มันก็ไม่เคยแกะนะ มันก็มีวอยอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรายกกันไปเลยดีกว่านะ ไป เอาละทุกคนนะ ตอนนี้เราก็จะมาแกะกันแล้ว โอเค นี่ก็ CPU ของเรา เราก็จะแกะสดเลยทุกคน ผมก็บอกตรงๆนะ ผมก็ไม่ใช่ช่างอะไรแบบอะไรนะ ผมก็จะไม่รู้สักเท่าไหร่นะ ว่าต้องแกะแบบไหน มันก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มันมีฟันหรือเปล่า เดี๋ยวแรมออกก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวพังเอา <laughs> ทำเองสักวันหนึ่ง จะได้รู้แรม ทิ้งตรงนี้ ปลอดภัยดี แล้วก็ตรงนี้ มีฟันหรือเปล่า ดึงไม่ออก เอ้ย ดึงไม่ออก เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวขอวางกล้องก่อน มันยาก โอเค ออกมาแล้วทุกคน ก็มันมีฟันนิดนึงนะครับ เราก็สามารถดึงออกมาได้เลย แต่มันน่าจะไม่ได้แกะนานนะครับ มันก็เลยฝืดเนาะ ก็มีฝุ่นเต็มเลย ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแกะแล้วนะ CPU นะของเรา มันก็จะเป็นน็อต4ตัวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนแน่ใจหรือเปล่าน็อต4ตัว โอเค4ตัวทุกคน มันไม่ได้แกะนานแล้วนะ ก็ต้องค่อยๆแกะนะทุกคน โอ้โห ฝุ่นเต็มเลย เติม ต้องค่อยๆแกะเป็นฝั่งนะครับไป เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พังปะเนี่ย ยัง <laughs> ยังปลอดภัยดี แล้วก็ตรงนี้ ยังติดน็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆแกะออกมา ไม่รู้ว่าซิลิโคนข้างในจะเป็นแบบไหนนะครับ น่าจะแห้งหมดแล้วมั้ง เฮ้ย ตอนนี้ก็ร่วงแล้ว หลุดแล้วล่ะ นี่หลุดแล้ว แบบนี้ โอ้ ทุกคน ซิลิโคนแห้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดตรงนี้นะ เห็นไหม โอ้โห ซิลิโคนแห้งหมดเลย นี่ไง เนี่ยต้องเติมแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องขูดทำความสะอาดก่อนนะครับทุกคน แบบเช็ดก่อนนะ ไม่ใช่ขูดนะครับ เดี๋ยวพยายามเช็ดแล้วก็เป่าๆก่อนนะ ตรงนี้ก็ฝุ่นเต็มเลย เห็นไหม ฝุ่นเต็มเลย เอาละทุกคน เมื่อกี้ไปหาแปรงมา โอ้โห ตั้งนานกว่าจะเจอนะครับ ไม่รู้มันไปซ่อนตรงไหนนะครับ กว่าจะเจอ ก็แล้วก็จะปัดทำการปัดแบบนี้นะ แต่ตำหลักมันต้องเป่านะ เป่ามันออกหมดเลย แต่ผมไม่มีเครื่องเป่าหรือว่าอะไรนะครับ มันก็จะ รุงรังหน่อยนะครับ ก็อาจจะ ต้องทำความสะอาดเยอะหน่อย เดี๋ยวเราก็เอาปากของเราเนี่ยเป่า โอเค เดี๋ยวต้องไปปัดข้างนอกแล้วผมว่านะมันฝุ่นเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวปัดข้างนอกดีกว่า ตรงนี้ผมจะถอดการ์ดจอแล้วพวกนี้ออกมาด้วยนะครับ มาทำความสะอาดหมดเลย แล้วก็อาจจะ แบบถอดพวก อะไรนะ power supply ออกด้วยนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะถอดไม่น่าจะถอดครับ ถอดพวกที่มันถอดง่ายๆคือพวกการ์ดจอนะครับ แล้วก็พัดลมพวกนี้ก็จะทำการปัดมัน แล้วก็จะเอาปากเป่ามันทุกคน ให้มันแบบสะอาดกว่านี้ เดี๋ยวเรามารอดูนะว่าหลังจากผมทำความสะอาดมาเรียบร้อยจะเป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะดูสะอาดขึ้นนั่นแหละทุกคนนะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ ใช้สายลมนะทุกคน พอดีผมคิดได้นะครับว่าที่บ้านมีแบบที่สูบลมมอเตอร์ไซค์อยู่ เราก็ใช้ตัวนี้แหละ ในการเป่า นี่ บอกเลยว่าสุดยอด ฝุ่นเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเป่าเป่าไว้นะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันเสร็จกันแล้วกัน เอาล่ะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ทำการเป่าฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงปั๊มลมเนาะ ก็คือ <laughs> เมื่อกี้เป่าไปนะครับ มันมีละอองน้ำออกมาด้วยนะครับ เกือบไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่สมควรใช้นะทุกคน ก็เมื่อกี้มันแก้ขัดนะครับ ก็เคยเป่าเป่าไปเรื่อยนะ ดีนะเมื่อกี้ละอองน้ำมันออกมาข้างนอกนะ ไม่โดนในบอร์ดนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ หรือไม่ก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการทำความสะอาดตรงนี้เรียบร้อย ก็คือตรงพัดลมนะ แต่ตรงนี้ไม่ได้ทำทุกคน <laughs> เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็ ปัดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะสะอาดแล้วเนาะ แต่ตรงพัดลมเนี่ยมันไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ซิลิโคนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะซองแป๊บหนึ่งนะครับ มันอยู่ในซอง น่าจะซื้อหลอดใหญ่นะ ผมคิดอีกทีหนึ่ง เพราะมัน รู้สึกว่าการ์ดจอผมมันก็น่าจะแห้งแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวถ้ามันพอก็เดี๋ยวก็จะแกะด้วย ถ้ามันไม่พอก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่พอก็จะไปซื้อใหม่ แต่ต้องเป็นครั้งหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยววางก่อนนะ เดี๋ยวแกะก่อนนะ นี่ อุปกรณ์ของเรา ซิลิโคน 39 บาท จะเป็นไง จะเยอะได้เยอะหรือเปล่าไม่รู้ เขาบอกว่าหลอดเล็กนะ เดี๋ยวแกะก่อนนะทุกคน โอเค แกะมาแล้ว ตอนนี้ เราก็จะจิ้มแล้วนะทุกคน เดี๋ยวตรงนี้มันไม่ค่อยสะอาด เดี๋ยวปัดแป๊บนึง เอามือเดี๋ยวปัดทวนง่ายดี <laughs> เดี๋ยว ไม่ละ เดี๋ยวเอาเสื้อเช็ดก่อน โอเค ประมาณนี้ เอาแล้วนะทุกคน เราก็จะจิ้มเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยไปเรื่อยของเรา อันนี้มัน นี่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะจิ้มยังไงกันนะครับ บางคนก็จิ้มแบบเป็นจุดใหญ่จุดเดียว บางคนก็จะแบบค่อยๆแตะไป แต่ผมก็จะจิ้มแบบนี้ทุกคน เอาอารมณ์ผมว่า จิ้มไปเรื่อยไปเรื่อยนะ เดี๋ยวกล้องโฟกัสป่ะประมาณนี้ จิ้มไปเรื่อยไปเรื่อย จิ้มไปเรื่อยไปเรื่อยแบบนี้แหละ นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย หมดแล้วทุกคน <laughs> ได้นิดเดียวเอง โอเค ประมาณนี้แหละพอละ พอแล้วแหละแล้วก็เก็บไป วางตรงนี้ แล้วก็จะเอาตัวซิงค์ของเราลงไป เดี๋ยว จัดท่าก่อน ทำงานคนเดียวมันลำบากนิดหนึ่งทุกคน ประมาณนี้แหละ ทำงานคนเดียวมันก็จะประมาณนี้ เราก็จะพยายามวางให้มันตรง ประมาณนี้ต้องแบบเอียงนิดนึง ไม่รู้มันลงล็อกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะลงแล้วนะ น่าจะลงแล้ว โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ทำการทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ประกอบกับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ทำการดูอีกทีนะว่าเราลืมใส่สายอะไรหรือเปล่า โอเค ไม่ลืมอะไรสักอย่างเนาะ เราก็จะเปิดเครื่องเลยนะครับ ปลั๊ก ติดนะ ปกติ นะครับ แล้วก็มาดูตรงจอ จอเรา เฮ้ย เดี๋ยวจอไม่ติด เอาจอติดละ <laughs> โอเค นึกว่าพังไปละ โอเคนะ ก็นี่ก็คือการใส่ อะไรเขาเรียกว่าใส่อะไร ใส่ซิลิโคนนั่นแหละทุกคน ก็ง่ายๆนะครับ ก็เข้าหน้าต่างของผม ใส่รหัส เรียบร้อย นี่ก็คอมพิวเตอร์ของเรา เรียบๆง่ายๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องลอง test ใช้งานดูแล้วว่ามันจะเย็นขึ้นหรือเปล่านะครับ มันต้องดูหลังผลการใช้งานอีกทีนึงนะครับ เวลาที่เราแบบ render คลิปหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะร้อนถึง 90 องศาอยู่หรือเปล่า ต้องลองดูนะ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะ แล้วก็ในวันนี้ก็อาจจะไม่มีคลิปลงนะ หรือว่าจะตัดทัน ถ้าตัดทันผมก็จะลงเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ แล้วก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณครับทุกคน ที่ติดตามกันเสมอมานะ สวัสดีครับทุกคน โอเคนะทุกคนก็หลังจากที่เราได้เปลี่ยนตัวซิลิโคนของ CPU เรียบร้อยนะครับ นี่ผมก็เปิดเครื่องใช้งานดูนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าความร้อนของ CPU ผมเนี่ยตอนที่มันไม่ได้เล่นเกมว่าอะไรเนี่ยมันเท่าไหร่นะผมก็ไม่ดูนะไม่เคยดู ก็ตอนนี้ผมดูก็ประมาณ50 กว่านะครับทุกคนก็เปิดตั้งแต่ทำเสร็จมาแล้วนะครับจนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาโอ้โหนานแล้วเนี่ยหลายชั่วโมงแล้วนะครับ ก็คือนะครับ หลังจากผมเปลี่ยนเสร็จนะก็มีพี่คนหนึ่งโทรเข้ามาก็คือรุ่นพี่ผมนะครับ ก็คือลูกพี่ผมนั่นเอง ก็เขาบอกว่าทำไมถึงใช้สีทองนะครับ หรือว่าใช้ราคาที่มันถูกเกินไปนะ ก็คือเขาบอกว่าเน้นที่มันแพงหน่อยดีจะได้อยู่ได้นานนะครับ ผมก็เลยว่าเอ้า CPU ซิลิโคนสีทองกับสีเทาเนี่ย มันก็คือซิลิโคนเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แล้วก็มันก็ใช้งานได้เหมือนกัน เขาบอกว่าใช้งานได้เหมือนกัน แต่คือคุณภาพเนี่ยหรือว่าอายุการใช้งานเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะ ก็คือผมใช้สีทองตัวที่ถูกๆไง มันก็จะอาจจะต้อง 6 เดือนเปลี่ยนครั้งนะ หรือว่าอาจจะต้อง 3 เดือนหรือว่า 6 เดือนเปลี่ยนครั้งประมาณนี้นะ แต่ถ้าใช้ตัวที่มันแพงๆหรือว่ามีราคาเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนได้ประมาณ 1 ปีเปลี่ยนครั้งเหมือนที่ผมแกะออกมาเนี่ยประมาณ 1 ปีกว่าๆ1 ปีกว่าๆนะไอตัวสีเทาตรงนั้นอะตรงนั้นพี่แกเป็นคนประกอบให้เหมือนกันนะ ก็คือพี่แกก็ประกอบแล้วก็ใส่ CPU ซิลิโคนตรงนั้นให้ แต่ตอนนี้คือมันแห้งใช่ไหมผมก็เลยไปเปลี่ยนเองนะครับ ผมก็เลยไปซื้อมาเอง ก็ไม่รู้นะว่านึกว่า CPU เอ้ยซิลิโคนแบบไหนก็ได้นะ ก็เลยจัดมาเลยนะถูกสุดนะ และก็อีกอย่างแถวบ้านผมมันก็ไม่ค่อยมีซะด้วยนะซิลิโคนพวกนี้นะครับ มันต้องเข้าไปในเมืองนะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสดีได้เข้าไปในเมืองนะครับ แต่ก็ไปจัดมาแล้วนะครับ เป็นสีทองนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ผมก็จะมีโอกาสได้เข้าไปในเมืองอีกนะครับ ประมาณปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนนี้ ผมก็จะมีโอกาสเข้าไปในเมืองอีก ก็จะไปซื้อมาเปลี่ยนทั้งตัว CPU แล้วก็การ์ดจอด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะทำคลิปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จะเปลี่ยนจะซื้อไอ้ตัวที่มันแพงหน่อยนะครับ ให้มันได้อายุแบบยาวนานนิดนึงนะครับหรือว่าจะอาจจะสั่งใน Lazada ก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน <laughs> ไม่ Lazada ก็ Shopee นั่นแหละ ก็ดูไปด้วยนะครับ ถ้าสั่งแบบของออนไลน์ก็จะดีหน่อยนะ ไม่ต้องแบบเดินทางไปไกลนะ แล้วก็อาจจะได้ไป 2-3 วันก็ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนตัวใหม่เนาะ เพราะผมจะแกะตรงการ์ดจอด้วยนะครับ เพราะผมจะใส่ทั้งการ์ดจอด้วย เพราะการ์ดจอเนี่ยมันไม่เคยแกะเลยทุกคน ก็คือซิลิโคนมันน่าจะแห้งแล้วล่ะ แต่ผมดูเวลาผมเล่นเกมนะ ผมเปิด AFI Afterburner นะ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มันก็ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเวลาแบบตอนบ่ายเนี่ย ก็คือมันจะร้อนมากๆเลยนะครับ มันเกี่ยวกับอุณหภูมิรอบนอกด้วยมั้งนะครับ น่าจะเกี่ยวนะ น่าจะเกี่ยว น่าจะต้องเปลี่ยนในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีคนสงสัยนะว่าผมมี green screen แล้วทำไมไม่ตัดนะครับ ก็คือมันก็ตัดได้เหมือนกันนะ แต่ผมแบบรู้สึกว่ามันแบบ บางทีมันเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนี่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมประมาณนี้ มันก็จะตัดได้นะ แต่มันก็ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ เห็นไหม เพราะกล้องมันเกี่ยวกับกล้องผมด้วยนะครับ ก็คือกล้องผมมันราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ก็คือ มันอาจจะโฟกัสอะไรช้านิดนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะใช่แหละนะครับเพราะซื้อมาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ น่าจะเกี่ยวนะ ก็คือบางทีแบบผมมันก็ไม่โฟกัสหน้าผมนะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยเปิดตัวนี้ green screen สักเท่าไหร่นะครับ รอไปตั้งค่าอะไรเสร็จๆก่อนนะทุกคนนะ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้นะครับค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปกันไปเนาะ ก็ในคลิปนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งช่องกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ดูคลิปผมเสมอมานะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ